สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับปราสาทซิงยอง เอ้าไปกันเลย ได้ยินชื่อปราสาทซิงยองแล้วก็ไม่ต้องตกใจไป เพราะปราสาทชื่อเกาหลีแห่งนี้ ไม่ได้อยู่ที่ประเทศเกาหลีแต่อย่างใด แต่มันอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ดินแดนแห่งบรรยากาศธรรมชาตินั่นเอง ปราสาทซิงยองตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของทะเลสาบเจนีวา บนเกาะขนาดเล็กแห่งหนึ่ง ปราสาทแห่งนี้เป็นปราสาทเก่าแก่สไตล์โกธิกอายุกว่าพันปี ที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่ยุคกลาง สมัยของราชวงศ์ซาวอย แต่เดิมสร้างขึ้นเพื่อใช้เก็บค่าผ่านทาง และใช้เพื่อควบคุมการเดินเรือในทะเลสาบเจนีวา ปราสาทนี้สร้างขึ้นอย่างแน่นหนาและมิดชิด ด้านนอกมีหน้าต่างเล็กๆสำหรับมองออกมาจากภายในเท่านั้น เพื่อเป็นการป้องกันนักโทษจากการหลบหนี เนื่องจากแต่เดิมที่นี่เคยเป็นสถานที่กักขังของนักโทษ ในปราสาทมีห้องจำนวนมาก ให้ได้เข้าไปชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องเก็บเสบียงอาหาร ห้องเก็บไวน์ ห้องครัว ห้องขนาดใหญ่ที่มีเตาผิง ถ้วยโบราณ และอุปกรณ์ทำอาหารจัดเรียงเอาไว้ ถัดมาจากจะเป็นห้องแห่งการสร้างสรรค์ หรือที่เรียกว่า Hall of Justice นะคะ ซึ่งคล้ายกับห้องรับแขกของบ้านเรา มีโต๊ะสำหรับงานจัดเลี้ยง และมีช่องหน้าต่างกว้างสำหรับแขกที่ต้องการชมบรรยากาศของทะเลสาบ นอกจากนี้ยังมีห้องอื่นๆอีกมากมาย รอให้เข้าไปชม สถานที่แห่งนี้เปิดให้เข้าชมทุกวัน ยกเว้นวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม และวันที่ หนึ่ง มกราคมของทุกปี โดยเวลาที่เปิดให้เข้าชมจะขึ้นอยู่กับช่วงเดือนต่างๆ สำหรับค่าบริการอยู่ที่ สิบสองจุดห้าสิบ ฟรังก์สวิสนะคะ และสามารถเดินทางมาได้ด้วยการนั่งรถไฟมาที่เมืองมองเซอร์ จากนั้นนั่งรถไฟอีกขบวนมาลงที่เวโตนซิลอน เดินเท้าต่ออีกนิด ก็จะถึงปราสาทซิงยองแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมค่ะ